ทรงขมสัจจกะนิครนสัจจกะนิครนได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าท่านพระโคดมแนะนำพวกสาวกอย่างไรและคำสั่งสอนของท่านพระโคดมมีส่วนอย่างไรที่เป็นไปมากในพวกสาวกอคิเวสนะเราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงรูปไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนสัญญาไม่ใช่ตนสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตนวิญญาณไม่ใช่ตนสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนดังนี้อคีเเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้และคําสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายท่านพระโคดมขออุปมาจงแจมแจ้งแก่ข้าพเจ้าอักคิเวสนะอุปมานั้นจงแจมแจ้งแก่ท่านเถิดท่านพระโคดมเหมือนพืชพันไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งที่ถึงความเจริญองอกงามไพ่บู์ พืชพันเหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินจึงถึงความเจริญงอกงามไพบูนได้หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องทำด้วยกำลังอันบุคคลทำอยู่การงานเหล่านั้นทั้งหมดบุคคลต้องอาศัยแผ่นดินต้องตั้งอยู่บนแผ่นดินจึงทำกันได้ฉันใดบุรุษบุคคลน,นี้มีรูปเป็นตนมีเวทนาเป็นตนมีสัญญาเป็นตน มีสังขารเป็นตนมีวิญญาณเป็นตนต้องตั้งอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉันนั้นอคิเวสณนะข้อนั้นท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปเป็นตนของเราเวทนาเป็นตนของเราสัญญาเป็นตนของเราสังขารทั้งหลาย เป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ไม่ใช่หรือท่านพระโคโดมข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้นประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้นอักขิเวสนะประชุมชนเป็นอันมากนั้นจกทำอะไรแก่ท่านอักขิเวสนะเชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิดท่านพระโคโดม เป็นความจริงข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้รูปเป็นตนของเราเวทนาเป็นตนของเราสัญญาเป็นตนของเราสังขารทั้งหลายเป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้อคคิเวสนะถ้าอย่างนั้นเราจะสอบถามท่านในข้อนี้แหละท่านเห็นควรอย่างไรท่านพึงแก้ไขอย่างนั้นอคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรอำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าประสิที่โกศลหรือพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตอาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศพึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ไม่ใช่หรือ ท่านพระโคดมอำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าประสิทธิโกศลหรือพระเจ้าอาชาศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตอาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศพึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์แม้แต่อำนาจของหมู่คณะเหล่านี้คือวัชีมันละอาจฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบรั์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศยังเป็นไปได้ในแวนแควนของตนของตนเหตุไรเล่าอำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มรรธาพิเศษแล้วเช่นพระเจ้าประสัยทิโกศลหรือพระเจ้าอาชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคตจะให้เป็นไปไม่ได้อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มรรธาพิเศษแล้วนั้น ต้องให้เป็นไปได้ด้วยควรจะเป็นไปได้ด้วยอักคิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นตนของเราอำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือลำดับนั้น สัจจกะนิครนได้นิ่งเสียพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สองสัจจกะนิครนก็ยังคงนิ่งอีกพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับสัจจกะนิครนต่อไปว่าอักขิเวสนะการบัดนี้ท่านจงแก้ไม่ใช่การที่ท่านควรน,นิ่งอักขิเวสนะผู้ใด อันตถาคตถามปัญหาที่ชอบแก่เหตุแล้วถึงสามครั้งมิได้แก้ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสียงในที่นั้นพระโคดมผู้เจริญขอจงทรงถามเถิดข้าพเจ้าจะแก้นบัตรนี้อักขิเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปเป็นตนของเราดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคโดมผู้เจริญอักขิเวสณนะท่านจงทําไว้ในใจเถิดครั้นทําไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้เพราะคําหลังกับคําก่อนหรือคําก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกัน อาคิเวสนะท่านจะสําคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรท่านกล่าวอย่างนี้ว่าเวทนาเป็นตนของเราสัญญาเป็นตนของเราสังขารทั้งหลายเป็นตนของเราวิญญาณเป็นตนของเราดังนี้อำนาจของท่านเป็นไปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณว่า เวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิดอย่าได้เป็นอย่างนี้เลยดังนี้หรือข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคโดมผู้เจริญอักขิเวสนะท่านจงทํำในใจเถิดครั้นทําไว้ในใจแล้วจึงกล่าวแก้เพราะคําหลังกับคําก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกันอคิเวสณะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายและวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระโคโดมผู้เจริญก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าสิ่งนั้นเป็นทุกข์พระโคโดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราเอตังมะมะเอโสหมัตสมิเอโสมเ,อโเมอัตาติข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญอคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรผู้ใดติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล่ากลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเราดังนี้ผู้นั้นกำหนดรู้ทุกข์ได้เองหรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปได้แล้วจริงอยู่ มีบ้างหรือจะพึงมีได้เพราะเหตุใรข้อนี้มีไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญอักคีเวสนะท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านติดทุกข์เข้าถึงทุกข์อยู่แล้วกล่ำกลืนทุกข์แล้วยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตนของเรา ดังนี้ไม่ใช่หรือชะไหนจะไม่ถูกพระเจ้าค่าข้อนี้ต้องเป็นอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญอักขิเวสนะเปรียบเหมือนบุรุษมีความต้องการแก่นไม้เสาะหาแก่นไม้สแสวงหาแก่นไม้อยู่ถือเอาผึ่งที่คมเข้าไปสู่ป่าเขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่งในป่านั้นมีต้นตรง ยังกำลังรุ่นไม่คดเขาจึงตัดต้นกล้วยนั้นที่โขนต้นแล้วตัดยอดริดใบออกเขาไม่พบแม้แต่กระพี้แล้วจะพบแก่นได้แต่ที่ไหนแม้ฉันใดอักคิเวสนะท่านอันเราซักซ้ายไล่เลียงสอบสวนในถ้อยคำของตนเองก็เปล่าว่างแพ้ไปเองท่านได้กล่าววาจานี้ ในที่ประชุมชนในเมืองเวสาลีว่าเราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์แม้ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรารบตอบโต้วาทะกับเราจะไม่พึงประมาไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวไม่มีเหงื่อไหลาจากรักแร้แม้แต่คนเดียวเลย หากเราปรารบตอบโต้วาทะกับเสาที่ไม่มีเจตนาแม้เสานั้นปรารบโต้อตอบวาทะกับเราก็ต้องประมาสทุกสท้านวันไหวจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมนุษย์เล่าดังนี้อักคิเวสนะหยาดเหงื่อของท่านบางหยาดหยดจากหน้าผากลงอย่างพระหม่มแล้วตกที่พื้นส่วนเหงื่อในกายของเรา ในเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย